วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ปฏิบัติการสุดระทึกของเจ้าหน้าที่ตำรวจแขวงบ่อแก้ว สปลาว ได้สร้างความสะเทือนไปทั่วภูมิภาค เมื่อสามารถทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติครั้งมหึมา ยึดยาบ้าได้จำนวนที่ทำให้โลกต้องตะลึงกว่า ยี่สิบ ล้านเม็ด และที่น่าตกใจไม่แพ้กันคือการตรวจยึดรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ขบวนการค้ายานรกใช้ในการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมหาศาลนี้ ข่าวการจับกุมครั้งนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงและความยินดีให้กับประชาชนชาวลาวและนานาชาติ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนคือ กองยาบ้าที่ถูกบรรจุเป็นหีบห่อเรียงรายซ้อนกันสูงราวภูเขาขนาดย่อม บ่งบอกถึงปริมาณยาเสพติดที่ถูกลักลอบนำเข้า และเตรียมกระจายสู่ตลาดมืดอย่างมโหฬาร มูลค่าของกลางที่คาดการณ์นั้นสูงจนยากจะประเมินได้ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ความเสียหายที่จะเกิดต่อสังคมหากยาเสพติดเหล่านี้หลุดรอดไปได้นั้นร้ายแรงเกินกว่าจะจินตนาการ การตรวจยึดรถบรรทุกขนาดใหญ่ได้ในครั้งนี้